ประมาณการเศรษฐกิจจังหวัดปราจีนบุรีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแนวโน้มปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไตรมาส สี่ ณ เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจจังหวัดจะขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดสอง ตามการขยายตัวของด้านอุปทาน จากการขยายตัวของภาคบริการ สำหรับด้านอุปสงค์ชะลอตัว ส่งผลให้เศรษฐกิจจังหวัดยังคงมีทิศทางที่ดี และคาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เศรษฐกิจจังหวัดยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ด้านอุปทานคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สองจุดสี่ เป็นผลมาจากการผลิตภาคอุตสาหกรรมชะลอตัวร้อยละ สองจุดหก จากการชะลอตัวของปริมาณการใช้ไฟฟ้าอุตสาหกรรมและจำนวนทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรม ภาคเกษตรกรรมชะลอตัวร้อยละ สองจุดหนึ่ง จากการชะลอตัวของปริมาณผลผลิตมันสำปะหลังข้าวและสุกร จากความต้องการบริโภคทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ขณะที่ภาคบริการคาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สองจุดสี่ จากการขยายตัวของการค้าส่งค้าปลีก เป็นผลมาจากมาตรการสนับสนุนการบริโภคภายในประเทศจากภาครัฐ ประกอบกับนโยบายส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยวผ่านช่องทางต่างๆ ส่งผลให้การลงทุนและการใช้จ่ายเพื่อการท่องเที่ยวยังคงมีทิศทางที่ดีด้านอุปสงค์ คาดว่าจะชะลอตัวร้อยละ สองจุดหนึ่ง เป็นผลมาจากการลงทุนภาคเอกชนชะลอตัวร้อยละ สองจุดหก จากการชะลอตัวของพื้นที่ขออนุญาตก่อสร้าง ส่วนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ขยายตัว การใช้จ่ายภาครัฐชะลอตัวร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด จากการชะลอตัวของการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปี และรายจ่ายลงทุนจากมาตรการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐ ขณะที่การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ สองจุดศูนย์ จากการขยายตัวของรถยนต์จดทะเบียนใหม่ ส่วนภาษีมูลค่าเพิ่มและรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ชะลอตัว เป็นผลจากมาตรการกระตุ้นการบริโภคและการใช้จ่ายผ่านโครงการต่างๆ เช่น การเพิ่มเงินเบี้ยความพิการและเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เสถียรภาพเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดหก เนื่องจากภาครัฐมีการดำเนินการตามมาตรการลดภาระค่าครองชีพอย่างต่อเนื่อง ในส่วนการจ้างงานชะลอตัวร้อยละ ศูนย์จุดหก ปัจจัยเสี่ยงต่อเศรษฐกิจจังหวัดปราจีนบุรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ หนึ่ง สภาพภูมิอากาศที่แปรปรวนจากปัจจัยทางธรรมชาติ สอง ความผันผวนของอัตราการแลกเปลี่ยน สาม ความผันผวนของระดับราคาน้ำมันเชื้อเพลิง สี่ ปัญหาหนี้ครัวเรือนทำให้ไม่สามารถใช้จ่ายได้อย่างเต็มที่ ปัจจัยสนับสนุนเศรษฐกิจจังหวัดปราจีนบุรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ หนึ่ง ทำเลที่ตั้งที่เหมาะสมในด้านการคมนาคม สอง นโยบายภาครัฐในการสนับสนุนและช่วยเหลือภาคเกษตร สาม จังหวัดมีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆอย่างต่อเนื่อง สี่ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ห้า การพัฒนาเส้นทางคมนาคมและโลจิสติกส์ ท่านสามารถติดตามข่าวสารของสำนักงานคลังจังหวัดปราจีนบุรีผ่านช่องทางดังนี้ และสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เพื่ออ่านรายงานฉบับเต็ม แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ